คืนฝนตกหนัก พ่อเลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งตัดสินใจช่วยหญิงตั้งครรภ์ที่กำลังจะหมดแรง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เขากลับถูกไล่ออกจากงาน เพราะการช่วยชีวิตคนนั้น แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ หญิงคนนั้น คือคนเดียวกับที่มีอำนาจตัดสินชะตาเขาทั้งชีวิต เมื่อประตูบริษัทเปิดออกอีกครั้ง ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผย คนหนึ่งยืนตัวสั่นพร้อมกล่องเอกสาร อีกคนยืนเงียบพร้อมท้องที่บอกถึงชีวิตใหม่ ใครจะสูญเสียทุกอย่าง และใครกันแน่ ที่กำลังจะได้ทุกอย่างคืน เรื่องนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามว่า การทำความดี ควรมีราคาเท่าไหร่ และคำตอบอาจทำให้คุณอึ้งจนลืมหายใจ พ่อเลี้ยงเดี่ยวถูกไล่ออกจากงานเพราะช่วยหญิงตั้งครรภ์โดยไม่รู้เลยว่าเธอคือประธานบริษัทของเขา เสียงฝนตกกระหน่ำใส่หลังคาโลหะหน้าตึกสำนักงาน กลิ่นเหล็กชื้นลอยคลุ้งในอากาศยามเย็น อนันต์ยืนกอดกล่องเอกสารแน่น กระดาษข้างในสั่นไหวตามแรงลมหนาว รองเท้าทำงานเปียกน้ำ ความเย็นซึมผ่านถุงเท้าขึ้นมาถึงข้อเท้า เขาเพิ่งถูกเรียกเข้าไปในห้องประชุม ประตูไม้สีเข้มปิดลงช้าและหนัก เสียงผู้จัดการยังดังก้องในหู น้ำเสียงเย็นชาเหมือนเหล็กที่เพิ่งหลอมเสร็จ เหตุผลสั้นและคม ละเมิดกฎบริษัท ออกจากงานทันที อนันต์หลับตา ภาพลูกสาววัย6 ขวบผุดขึ้นมา เสียงหัวเราะเล็กที่รอเขากลับบ้าน กลิ่นข้าวสวยอุ่นในหม้อหุงข้าวเก่า ฝ่ามือเขาสั่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด ก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมง เขายังยืนอยู่หน้าลิฟต์ชั้นล่าง แสงไฟนีออนกระพริบถี่ พื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งทรุดตัวลง เสียงหายใจขาดห้วงดังแผ่ว เหงื่อไหลเต็มหน้าผากของเธอ มือกุมท้องแน่นจนข้อนิ้วซีดอนันต์ได้กลิ่นยาฆ่าเชื้อจากโรงพยาบาลใกล้เคียง ได้ยินเสียงรองเท้าคนเดินผ่านไปมา ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครหันมามอง เขาคุกเข่าลงข้างเธอ ฝ่ามือแตะพื้นเย็นจนสะดุ้ง เสียงลิฟต์ดังติ้ง ประตูเปิดออกแล้วปิดอีกครั้ง อนันต์ประคองร่างเธอขึ้น เสื้อเชิ้ตของเขาเปื้อนเหงื่อและคราบฝน เธอมองเขาด้วยสายตาสั่นไหว ริมฝีปากซีดเผือด เขาเรียกรถพยาบาล เสียงไซเรนดังแหลมฉีกอากาศ มือเขายังคงจับมือเธอ รู้สึกถึงแรงบีบอ่อนที่เต็มไปด้วยความกลัว กลิ่นยางรถและฝนผสมกัน ท้องฟ้าสีเทากดต่ำ เมื่อทุกอย่างจบ เขากลับขึ้นไปทำงานช้าและเงียบ กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ทั้งหมด การออกจากตำแหน่งโดยไม่ขออนุญาต ตอนนี้เขายืนอยู่คนเดียว กล่องเอกสารหนักเหมือนหิน เสียงฟ้าร้องดังสะเทือน หัวใจเขากระตุกตามจังหวะนั้น ประตูอัตโนมัติด้านหน้าเปิดออก แสงไฟสีขาวสาดเข้ามา หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามาในโถง ชุดเรียบหรู ใบหน้าซีดจากความเหนื่อย อนันต์เงยหน้าขึ้น ลมหายใจติดขัด เขาจำสายตาคู่นั้นได้ มือที่เคยบีบมือเขาแน่น เสียงรองเท้าส้นสูงหยุดตรงหน้า ความเงียบหนาและหนักกดทับทุกอย่าง เธอวางมือบนท้องที่ยังนูน สายตามองตรงมาที่เขา บัตรพนักงานบันนอกเสื้อเธอส่องแสง ตัวอักษรตำแหน่งสะท้อนเข้าตาเขา กล่องเอกสารในมืออนันต์สั่น ปลายนิ้วชาและเย็น เสียงฝนด้านนอกยังไม่หยุด หัวใจเขาเต้นดังจนกลบทุกเสียง เธอสูดลมหายใจลึก ริมฝีปากขยับช้า ชื่อของเขาถูกเรียกออกมา น้ำเสียงนั้นหนักแน่นและคุ้นเคย แสงไฟทั้งโถงดูสว่างเกินจริง โลกเหมือนหยุดหมุนตรงวินาทีนั้นอนันต์กลืนน้ำลาย ความจริงเริ่มกดทับจนหายใจไม่ทั่วท้อง สายตาของเธอไม่ละจากเขา มือหนึ่งลูบท้องอย่างแผ่วเบา ประตูด้านหลังเปิดออกอีกครั้ง เสียงฝีเท้าหลายคู่ดังใกล้เข้ามา ผู้บริหารหลายคนก้าวออกมาจากประตูด้านหลัง สูทสีเข้มเรียงรายเหมือนกำแพงเงียบ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังชัด ทุกสายตาจับจ้องมาที่อนันต์ลำคอเขาแห้งผาก กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยปะปนกับกลิ่นฝน หญิงตั้งครรภ์ขยับเข้าใกล้ แสงไฟสะท้อนดวงตาที่ยังอ่อนล้า มือเธอสั่นเล็กน้อย แต่แผ่นหลังยังตั้งตรง อนันต์รับรู้ถึงแรงกดดันรอบตัว เหมือนอากาศในโถงหนาแน่นขึ้นทุกวินาที ผู้จัดการคนเดิมยืนอยู่ด้านหลัง สีหน้าซีดเผือดผิดจากก่อนหน้า เสียงกลืนน้ำลายดังเบา แต่ชัดเจนในความเงียบ หญิงคนนั้นหยุดยืนตรงหน้าอนันต์ ระยะห่างเพียงช่วงแขน กลิ่นสบู่อ่อนจากเสื้อผ้าเธอลอยมา ผสมกับกลิ่นโรงพยาบาลที่ยังติดตัว อนันต์รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรง จังหวะไม่สม่ำเสมอ เธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย สายตาคมกริบกวาดมองกล่องเอกสารในมือเขา กระดาษด้านในขยับตามแรงสั่น เสียงเสียดสีกันเบาเหมือนกระซิบ ผู้บริหารบางคนขมวดคิ้ว บางคนหลบสายตา เสียงฝนด้านนอกดังหนักขึ้น กระทบกระจกเป็นจังหวะถี่ เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง อกขยายช้า นิ้วมือแตะที่ขอบโต๊ะประชาสัมพันธ์ ปลายนิ้วขาวซีดจากแรงกด อนันต์รู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่าน ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาถึงหน้าอก ชื่อบริษัทที่เขาทำงานมาหลายปี สลักอยู่บนผนังด้านหลัง ตัวอักษรโลหะสะท้อนแสง เหมือนกำลังจ้องมองเขา หญิงตั้งครรภ์หันไปมองผู้บริหาร สายตาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว เสียงหายใจของหลายคนสะดุด บรรยากาศตึงเครียดจนแทบขาด เธอเอ่ยคำสั่งสั้น น้ำเสียงหนักแน่น ผู้จัดการก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว รองเท้าหนังกระทบพื้นดังเกินควร อนันต์ขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มือเขายังคงกำกล่องแน่น ข้อมือขาวซีด เธอหันกลับมาหาเขา สายตานิ่งและลึก ความทรงจำตอนอยู่หน้าลิฟต์ย้อนกลับมา เสียงหายใจขาดห้วง มือที่บีบแน่น หัวใจเขากระตุก เหมือนถูกดึงกลับไปยังช่วงเวลานั้น เธอขยับริมฝีปากอีกครั้ง คำพูดเริ่มไหลออกมา ทุกคนในโถงเงียบสนิท แม้แต่เสียงฝนยังเหมือนเบาลง อนันต์รู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลตามขมับ ลมหายใจตื้นและเร็ว ชื่อเขาถูกเรียกซ้ำ ชัดและหนักกว่าเดิม เขาเงยหน้าขึ้น สายตาประสานกับเธอเต็มที่ แววตานั้นไม่ใช่สายตาของคนอ่อนแอ แต่เป็นสายตาของผู้ตัดสินชะตา ผู้บริหารคนหนึ่งขยับเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบดังแผ่ว เธอยกมือขึ้นเล็กน้อย ทุกการเคลื่อนไหวหยุดลงทันที ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักจะนอนันได้ยินเสียงหัวใจตนเอง ฝ่ามือเขาเริ่มชา กล่องเอกสารเกือบหลุดจากมือ หญิงตั้งครรภ์ก้าวเข้าใกล้อีกครึ่งก้าว ระยะห่างหายไป กลิ่นลมหายใจอุ่นแต่จมูกเขาทำให้เขานิ่งงัน เธอก้มศีรษะลงเล็กน้อย เสียงต่ำและชัด คำพูดนั้นทำให้ผู้จัดการสะดุ้ง ใบหน้าขาวซีดจนเห็นชัด อนันต์รู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่น โลกทั้งใบเริ่มเอียง เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ไฟในโถงกระพริบวูบหนึ่งครั้ง เงาของทุกคนไหววูบไปตามผนัง บรรยากาศเหมือนฝันร้าย เธอยืดตัวตรงอีกครั้ง มือหนึ่งยังคงลูบท้องอย่างปกป้อง สายตาของเธอจับจ้องอนันต์ ไม่ละแม้เสี้ยววินาที ผู้บริหารเริ่มขยับตัวไม่สบายใจ เสียงสูดเสียดสีกันเบา อนันต์กลืนน้ำลาย ลำคอแสบและตึง คำถามมากมายอัดแน่นในหัว แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เธอขยับเข้าไปใกล้โต๊ะ หยิบแฟ้มบางอย่างขึ้นมา โลโก้บริษัทประทับอยู่บนปก สีเดียวกับที่อยู่บนบัตรพนักงานของเขา เธอเปิดแฟ้มช้า เสียงกระดาษพลิกดังชัด ทุกสายตาโน้มเข้าหา เหมือนถูกดึงด้วยแรงเดียวกัน อนันต์รู้สึกถึงลมหายใจที่เริ่มสั่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอหยุดที่หน้าหนึ่ง นิ้วชี้ลงไป สายตาเธอยกขึ้นสบตาเขาอีกครั้ง แววตานั้นนิ่งและเด็ดขาด ความเงียบปกคลุมโถง หนาและอึดอัด อนันต์รู้สึกว่าชีวิตกำลังถูกแขวนไว้ บนเส้นด้ายที่บางเฉียบ เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด เหมือนนาฬิกาที่นับถอยหลังอย่างไร้ปราณี เธอเลื่อนแฟ้มเข้าหาแสง ตัวอักษรดำคมชัดขึ้นทีละบรรทัด เสียงกระดาษเสียดสีกันดังในความเงียบ เหมือนมีดกรีดอากาศ อนันต์เพ่งมอง ดวงตาแสบจากแสงไฟ ชื่อของเขาปรากฏบนหน้าเอกสาร ตัวอักษรเรียงตรงและหนัก หัวใจเขากระแทกแรง ลมหายใจสะดุด ผู้บริหารบางคนขยับเข้ามาใกล้ เงาสูงทอดยาวบนพื้น หญิงตั้งครรภ์ยกแฟ้มขึ้น ฝ่ามือมั่นคงกว่าที่เห็น เธออ่านออกเสียงช้า ทุกคำชัดเจน เสียงนั้นก้องไปทั่วโถง สะท้อนกลับจากผนังหิน ผู้จัดการเม้มปากแน่น เหงื่อไหลตามกรอบหน้า อนันต์รู้สึกถึงความร้อนที่ลำคอ เหมือนมีบางอย่างค้างอยู่ สายตาเธอไหลจากเอกสาร กลับมาหาเขา แววตานั้นหนัก แต่ไม่เย็นชา เธอหยุดพูดชั่วขณะ ความเงียบกดทับจนหายใจไม่ทั่ว เสียงฝนด้านนอกเปลี่ยนเป็นสู้แรง ลมพัดกระแทกกระจก ไฟในโถงสั่นอีกครั้ง เงาคนไหววูบ เธอปิดแฟ้มลง เสียงปิดดังทึบ อนันต์สะดุ้งเล็กน้อย กล่องเอกสารเอียง กระดาษบางแผ่นโผล่ออกมา เหมือนกำลังจะหลุด หญิงตั้งครรภ์เกื้อมือไป ปลายนิ้วแตะขอบกล่อง ความเย็นจากมือเธอส่งผ่าน อนันต์ชะงัก เธอช่วยดันกระดาษกลับเข้าไป ท่าทางเรียบง่าย ภาพนั้นทำให้ผู้บริหารบางคนเบิกตากว้าง ความไม่แน่ใจแผ่กระจาย อนันต์ได้กลิ่นน้ำหอมจาง ผสมกลิ่นฝนสด หัวใจเขาเต้นช้าลงเล็กน้อย แต่ยังหนัก เธอถอนมือกลับ วางมือบนท้องอีกครั้ง ท่าทางนั้นนิ่ง แต่เต็มไปด้วยการปกป้อง เธอหันไปทางผู้จัดการ สายตาแข็งกร้าวขึ้น คำถามถูกเอ่ยออกมา สั้น ตรง ผู้จัดการอ้าปาก แต่ไม่มีเสียง ความเงียบยาว หนักเหมือนก้อนหิน อนันต์รู้สึกถึงแรงกดที่หน้าอก ลมหายใจตื้น ผู้บริหารคนหนึ่งก้าวออกมา เสียงรองเท้าดังชัด เขาพูดบางอย่าง น้ำเสียงลังเล หญิงตั้งครรภ์ยกมือขึ้นอีกครั้ง ทุกเสียงหยุด เธอขยับก้าว ส้นรองเท้ากระทบพื้นเบา อนันต์รู้สึกว่าระยะห่างระหว่างเขากับเธอ สั้นลงอีก เธอมองเขานิ่ง เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักบางอย่าง ความทรงจำเรื่องลูกสาวแล่นเข้ามา ภาพโต๊ะอาหารเล็ก จานข้าวเรียบง่าย มือเขาสั่นอีกครั้ง ความกลัวผสมความหวัง เธอเอ่ยชื่อบริษัท น้ำเสียงมั่นคง เสียงนั้นทำให้หลายคนสะดุ้ง เหมือนถูกปลุก เธอพูดถึงกฎ พูดถึงความรับผิดชอบ ทุกคำเหมือนค้อน ตกลงบนพื้นหิน ผู้จัดการก้มหน้า ไหล่ตก อนันต์รู้สึกถึงแรงดันที่เริ่มคลาย แต่ยังไม่หายไป เสียงฝนเริ่มเบาลง เหลือเพียงหยดหนักเป็นช่วง ไฟในโถงกลับมานิ่ง เงาคนหยุดไหว เธอหันกลับมาหาเขาอีกครั้ง แววตาเปลี่ยน ไม่อ่อนโยน แต่ไม่แข็งกร้าว เธอถามคำถามหนึ่ง ชัด ลึก คำถามนั้นแทงตรงกลางใจ ทำให้เขานิ่งงัน อนันต์อ้าปาก เสียงไม่ออก ลำคอสั่น มือเย็น ผู้บริหารทุกคนรอ สายตาจับจ้อง เวลาเหมือนหยุด อากาศหนัก เขาสูดลมหายใจลึก กลิ่นฝนยังอยู่ ความจริงทั้งหมดอัดแน่น อยู่ตรงปลายลิ้น หญิงตั้งครรภ์ยังคงมองเขา ไม่ละสายตา มือเธอวางบนท้องแน่นขึ้น เหมือนย้ำถึงเหตุผล เสียงหัวใจอนันต์ดังชัด ดังกว่าทุกอย่างรอบตัว เขารู้สึกว่าคำตอบนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่าง ทั้งชีวิตเขา ทั้งชีวิตของคนในโถงนี้ ความเงียบยังคงยืดเยื้อ หนัก ยาว และสายตาของเธอ ยังคงกดดัน รอคำพูดจากเขา อนันต์สูดลมหายใจอีกครั้ง อากาศเย็นไหลผ่านปอดอย่างเชื่องช้า เสียงหัวใจยังเต้นแรง แต่จังหวะเริ่มชัด เขาเงยหน้าขึ้น แสงไฟสะท้อนดวงตาที่แดงก่ำ เสียงของเขาแหบ สั่น แต่ไม่แตก คำพูดไหลออกมาช้า ทุกคำหนักเหมือนแบกน้ำหนักทั้งชีวิต ผู้บริหารบางคนขมวดคิ้ว บางคนเบิกตากว้าง หญิงตั้งครรภ์ฟังเงียบ ไม่ขยับ ไม่กระพริบตา อนันต์เล่าถึงช่วงเวลานั้น ลิฟต์พื้นเย็น เสียงหายใจขาดห่วง เขาพูดถึงมือที่สั่น ท้องที่นูน ดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัว เสียงของเขาเริ่มนิ่งขึ้น เหมือนกำลังยืนหยัด กลิ่นฝนยังลอยอยู่ แต่ไม่หนักเหมือนก่อน เธอยังคงฟัง ปลายนิ้วขยับเล็กน้อยบนท้อง ผู้จัดการเริ่มขยับตัวไม่สบายใจ เสียงรองเท้าขยับเบา อนันต์พูดถึงลูกสาวโต๊ะอาหารเล็ก แสงไฟอุ่นในห้องเช่า เสียงเขาสั่นอีกครั้ง แต่ไม่หยุด เขาพูดถึงสิ่งที่ถูกต้อง แม้ต้องแลกด้วยงาน คำพูดสุดท้ายหลุดออกมา เบา แต่ชัด ความเงียบถามกลับมา หนักกว่าเดิม หญิงตั้งครรภ์หลับตาลงชั่วครู่ ลมหายใจยาวและลึก เมื่อเธอลืมตา แววตาเปลี่ยนไปอีกครั้ง ไม่ใช่ความโกรธ ไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นบางอย่างที่ทำให้หลายคนขนลุก เธอหันไปมองผู้บริหาร สายตาคมกริบ มือหนึ่งยกขึ้นช้า นิ้วชี้ไปที่แฟ้ม คำสั่งถูกเอ่ยออกมา น้ำเสียงแน่น ไม่เปิดช่องโต้แย้ง ผู้จัดการสะดุ้ง ไหล่สั่น เสียงกระซิบดังแผ่วทั่วโถง แต่หยุดทันที อนันต์รู้สึกถึงแรงกดดันใหม่ ต่างจากก่อน เหมือนพายุอีกลูกกำลังก่อตัว เธอหันกลับมาหาเขา ระยะห่างใกล้จนได้ยินลมหายใจ กลิ่นสบู่อ่อน ผสมกลิ่นฝน เธอพูดประโยคหนึ่ง ช้า ชัด คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเขาเย็นวาบ ผู้บริหารบางคนอ้าปาก แต่ไม่มีเสียง ไฟในโถงกระพริบอีกครั้ง ยาวกว่าเดิม เงาทุกคนยืดออกบนผนัง เหมือนเงาของความจริงที่ซ่อนอยู่ อนันต์รู้สึกว่าพื้นใต้เท้าไม่มั่นคง เหมือนยืนอยู่บนขอบเว มือเขากำกล่องแน่น ข้อนิ้วขาวซีด หญิงตั้งครรภ์ยังคงจ้อง ไม่หลบ ท้องของเธอขยับเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างดิ้น ภาพนั้นทำให้บรรยากาศตึงขึ้น หนักขึ้น เธอพูดต่อ น้ำเสียงต่ำ เด็ดขาด คำพูดนั้นทำให้ผู้จัดการหน้าเสีย เหงื่อไหลลงคอเสื้อ อนันต์รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เหมือนประตูบานใหญ่กำลังถูกเปิด แต่ยังไม่เห็นปลายทาง เสียงฝนหยุดไปแล้ว เหลือเพียงหยดน้ำไหลจากชายคา ความเงียบในโถงกลับดังยิ่งกว่าเสียงใด หญิงตั้งครรภ์ก้าวถอยหลังครึ่งก้าว สายตายังไม่ละจากเขา คำพูดสุดท้ายในช่วงนั้น ถูกปล่อยออกมาอย่างช้า คำพูดที่ทำให้ทุกคนในโถง กลั้นหายใจ และทำให้อนันต์รู้สึกว่า ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง หญิงตั้งครรภ์เงยหน้าขึ้น สายตานิ่งและมั่นคง เธอประกาศตำแหน่งของตนเอง เสียงชัด ไม่สั่น ทั้งโถงแข็งค้าง ผู้บริหารหลายคนหน้าซีด ความจริงกระแทกลงมา หนัก ไร้ที่หลบ เธอหันไปทางผู้จัดการ คำสั่งสุดท้ายถูกเอ่ยออกมา สั้น เด็ดขาด ตำแหน่งถูกเพิกถอน อำนาจถูกดึงคืน ความเงียบแตกสลาย เสียงหายใจดังทั่วโถง เธอหันกลับมาหาอนันต์ สายตาอ่อนลงเล็กน้อย แฟ้มถูกส่งคืนให้เขา มือมั่นคง เธอพูดถึงการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ต้องยืนคนเดียว พูดถึงคุณค่าที่บริษัทควรยึดถือ ไม่ใช่ตัวอักษรในกฎ อนันต์รู้สึกถึงความอุ่น ไหลผ่านหน้าอก กล่องเอกสารในมือไม่หนักอีกต่อไป เธอขยับมือวางบนท้อง รอยยิ้มบางปรากฏ เสียงฝนด้านนอกหยุดสนิท แสงเช้าเริ่มส่องผ่านกระจก อนันต์ก้มศีรษะ ลมหายใจยาวและนิ่ง ภาพลูกสาวผุดขึ้นมา พร้อมความหวังที่ชัดเจน ประตูโถงเปิดออก อากาศสดใหม่ไหลเข้ามา เขาก้าวออกไป หลังตรง หัวใจสงบ โลกภายนอกยังคงหมุน แต่เขาไม่หวั่นอีกแล้ว เพราะในวันที่ยากที่สุด เขาเลือกเป็นมนุษย์ และการเลือกนั้น ได้เปลี่ยนทุกอย่าง ตลอดไป